วันนี้เนี่ยเราจะมาลุยในหัวข้อหลักสูตรใหม่ที่ชื่อว่าสมการพหุนามนะเดี๋ยวเรามาลุยกัน เขาบอกว่าหาเจ้า ABC ABC เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าแนวหลักสูตรใหม่ที่เด็ก 6 6 6 7 6 8 เป็นต้นไปเนี่ยจะเจอในคณิตที่ชื่อว่า Alevel เนี่ยมันจะมีสมการเป็นรูปเศษส่วนพหุนามแบบนี้แหละแต่ว่ามันจะมาในโจทย์ปัญหาแต่พื้นฐานในการทำโจทย์ปัญหาให้ได้เนี่ยเราจะต้องฝึก concept ปกติแบบย้ายข้างโบ๊ะบะโบ๊ะบะธรรมดาก่อนแล้วค่อยไปวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันแต่พื้นฐานหลักๆคือจะต้องแก้อีก้อนนี้ให้ได้ งั้นพี่ลุยเลย คือโจทย์สั่งหา A B C ก้อนซ้ายที่เขาให้มาเป็น ax บวก b หารด้วย x กำลัง2ลบ 5x บวก4ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเป็น6ส่วนด้วย x ลบ3บวกกับ7ส่วนด้วย x ลบ2ไอ้เจ้าฝั่งขวาเนี่ยถ้าน้องอ่ะจะยุบให้มันเหลือก้อนเดียวเพราะว่าเศษส่วนมันบวกกันเนี่ยถ้ามันจะรวมกันได้ตัวส่วนต้องทำไมกันนะเท่ากันน้องก็ไขว้เลย คุณไขว้เลยไขว้นะไขว้นะ <laughs> คุณไขว้เลย แสดงว่า6เนี่ยมันจะต้องคูณกับเจ้า x ลบ2ทั้งคู่เลยน้องจะได้ 6x ลบ6 2ได้12มันจะเป็น 6x แล้วลบกับ12ส่วนด้านขวาเนี่ยที่เป็นเลข7กับเจ้า x ลบ3อ่ะ น้องก็เอา x ลบ3ไขว้ไปซึ่งเอาง่าย7อ่ะจะต้องคูณทั้งคู่ เวลา7คูณเจ้า x อ่ะน้องจะได้ 7x 7คูณ3อ่ะมันจะเป็นลบ20เท่าไหร่นะลบ21เสร็จแล้วน้องค่อยเอาตัวส่วนเนี่ยสองคนเนี้ยที่พี่ตีกรอบม่วงๆเนี่ยมาคูณกันก็คือการหาคอรนอทำให้ส่วนเท่ากัน ซึ่ง x เจอ x ได้ x กำลัง2พี่สาธนานี่คือตัวส่วนคูณนะ x คูณลบ2ได้ลบ 2x น้องรู้เรื่องใช่ไหมแล้วก็ลบ3คูณ x จะเป็นลบ 3x แล้วก็ลบ3คูณลบ2จะเป็นบวก6เพราะฉะนั้นไอ้ลบ 2x กับลบ 3x อ่ะมันจะรวมร่างกันเป็นลบ 5x แล้วก็บวก6ซึ่งข้างบนพี่ว่ามันยังรวมกันได้อยู่ ไอ้เจ้า 6x กับ 7x อ่ะเขาจะได้ 13x แล้วก็ลบ12กับลบ21อ่ะ มันจะรวมกันได้ลบ33ตัวส่วนเนี่ยเหมือนเดิมเลยเป็น x กำลัง2ลบ 5x บวกกับ6ฝั่งซ้ายเหมือนเดิมเป็น ax บวก b หารด้วย x กำลัง2ลบ 5x แล้วก็บวกกับ4เขาบอกว่าซ้ายกับขวามันทำไมกันนะคุณน้อง มันเท่ากัน ทีนี้ถ้ามันเท่ากันเนี่ยน้องสังเกตตัวส่วนก้อนแดงๆกับก้อนแดงๆอ่ะ น้องสังเกตว่าถ้ามันเท่ากันเนี่ย พี่ว่านะ มันเทียบได้เลยอะเพราะว่ามันมีคู่ของมันแล้วอะ x กำลังสองแม่งเท่ากันอยู่แล้วอะลบ 5x แม่งเท่ากันอยู่แล้วอะแสดงว่าบวก c กับบวก6อะมันจะต้องเท่ากันเพราะอีซ้ายขวามันจะเท่ากันได้ทุกคนนะมันต้องเท่ากันหมด เพราะฉะนั้นคุณน้องก็ฟันธงไว้เลยว่าไอ้เจ้า c อะได้เลข6ได้มาแล้วคนหนึ่ง ถัดไปน้องก็เทียบก้อนบนที่เป็นตัวเศษเห็นเขียวๆเห็นเขียวๆปะ เทียบ เขียวๆที่ว่าเขาเรียกว่า ax บวก b เท่ากับ 13x ลบ3น้องไม่ต้องย้ายข้างอะไรนะเพราะว่าให้น้องเทียบสัมประสิทธิ์ ไอ้ซ้ายกับขวามันเท่ากันเทียบสัมประสิทธิ์ก็คือเลขหน้า x กับเลขหน้า x อ่ะมันจะต้องเท่ากันแสดงว่า a ของน้องก็คือ13ส่วนน้องอย่าลืมเครื่องหมายนะน้องเห็นก้อนน้ำตาลไหมที่เป็นตัวเลขเดี่ยวๆไม่มี x ที่เรียกว่าบวก b กับลบ33อ่ะมันจะต้องทำไมกันด้วยเท่ากันเฮ้ยโดนน้ำลายไป คำว่าบวก b ก็คือ b จะเท่ากับลบ33เพราะฉะนั้น a ตอบ13 b ตอบลบ33 c ตอบ6อันนี้คือหลักการทำเนาะโอเคอ่ะไว้เรามาลุยกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ